สวัสดีค่ะอาจารย์เยาวนะคะ เดี๋ยวนี้อาจารย์จะพามาสร้างแอปนะคะด้วย AppSheet นะคะในวันนี้จะมาสอนในเรื่องของการใช้ปุ่ม Action นะคะ ที่จะคลิกปุ่ม Action แล้วก็ไปแสดงผลในหน้า UX ต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นในแอปนะคะ โดยจะใช้ในส่วนของเมนู behavior นะคะ จากเดิมที่อาจารย์ทำไว้ในส่วนของ portfolio นะคะที่อาจารย์ลงคลิปไว้ในเรื่องของการสร้างแอป จาก AppSheet เนาะ portfolio นะคะ อาจารย์จะเอาตัวแอปนั้นมาทำต่อนะคะ มาทำต่อว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการคลิกที่ปุ่ม Action แล้วให้ไปแสดงผลในหน้าฟอร์มหรือหน้า UX ต่างๆนะคะทำยังไงนะคะ แต่ตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ในหน้าตัวเมนูอาจารย์จะมีแค่ปุ่ม Home นะคะ ในส่วนของในคลิปวิดีโอที่ลงไว้ในส่วนของ Home เนี่ยอาจารย์ทำ background ไว้แล้วนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็มาสร้างปุ่ม Action ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหน้าจอสี่หน้าจอก็คือเพิ่มผลงาน แล้วก็เพิ่มประเภทผลงาน แสดงผลงานแล้วก็แสดงผลงานทั้งหมดนะคะ ก็คือมาสร้างเป็นปุ่ม และคลิกไปยังหน้า UX นะคะ อย่างเช่นเพิ่มผลงานนะถ้าสมมติอาจารย์คลิกปุ่มนี้ ก็จะมาหน้าที่เพิ่มผลงานตรงนี้นะ มีแบบฟอร์มให้กรอกนะคะ แบบนี้นะคะคลิกกลับมาถ้าไปเพิ่มประเภทผลงานคลิกปุ๊บก็จะมาแสดงหน้านี้ หน้านี้อาจารย์แสดงให้สามารถแก้ไขแล้วก็ลบข้อมูลของประเภทผลงานได้นะคะ เวลาเพิ่มก็คลิกตรงนี้นะคะ ส่วนดูผลงานตามประเภทผลงานนะ ก็คลิก แล้วก็สามารถเข้ามาหน้า ประเภทผลงานและดูผลงานในแต่ละประเภทนั้นได้นะคะ แสดงข้อมูลผลงานทั้งหมดก็จะเป็นหน้านี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทำกันนะคะ สามารถที่จะเอาคำสั่งนี้ไป apply ใช้กับในตัวแอปอื่นได้นะคะแต่อันนี้อาจารย์ใช้ตัวอย่างของตัว portfolio ที่ลงไว้นะคะ ในคลิป วิดีโอใน YouTube นะคะ อาจารย์ขอกลับไปที่ตัวเดิมก่อน ตัวที่อาจารย์เคยลงไว้จะเป็น นี่นะคะ portfolio นะคะ อันเดิมก็จะมีหน้าตาแบบนี้เนาะ แบบนี้แล้วก็อาจารย์เพิ่มเมนูจะมีเพิ่มประเภทผลงาน นะคะ เพิ่มประเภทผลงาน เพิ่ม ผลงานนะคะ แบบนี้เนาะ ในส่วนของการเพิ่มประเภทผลงานหรือผลงานเนี่ย ถ้าอยากที่จะให้แก้ไขได้เนาะเราเปลี่ยนแค่ UX ตรงนี้นะคะ เพิ่มประเภทผลงาน UX ตรงนี้ถ้าอยากให้แก้ไขได้เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นตัวแรกตรงนี้นะคะ มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นให้ลบหรือแก้ไขนั่นเองนะคะ โอเคแต่เดิมก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ มีเมนูหน้า home จะเป็นหน้านี้นะคะ ประเภทผลงานแสดงประเภทผลงาน แบบนี้อยู่นะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ ก็คืออันนี้จะคือคลิกเมนูที่ด้านล่างนะคะ ทีนี้อาจารย์จะเพิ่มปุ่ม Action เนาะเพื่อไป Apply ใช้ต่อนะคะ โอเค เริ่มแรกนะ เริ่มแรกอาจารย์จะมาใช้ตัวเมนูตัวนี้นะคะ behavior ตรงนี้นะคะ เข้ามาคลิกที่ตัว behavior ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะการเพิ่มปุ่มขึ้นมาปุ่ม button และ action ว่าเมื่อคลิกที่ปุ่มแล้วจะไปแสดงผลที่ไหนนะคะเราต้องการสร้างปุ่มเนาะแล้วก็คลิกที่ new action ตรงนี้เลยนะคะ คลิกปุ๊บแล้วก็กด create a new action นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าฟอร์มนี้มานะคะ ตรงชื่อ action name ตรงนี้อยากให้ปุ่มแสดงชื่อข้อความว่าอะไรแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ ตรงนี้อาจารย์ก็จะเอาเพิ่ม ประเภทผลงานก่อน เพิ่มประเภทผลงานนะคะ ทีนี้อันนี้ชื่อของเราที่จะแสดงที่ปุ่มนะ จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้แล้วพิมพ์ได้ ส่วนนี้ for a record of this table นะคะ จะให้แสดงปุ่มเนี้ยที่หน้าไหนนะคะที่หน้าไหน ของอาจารย์รู้สึกว่า home ของอาจารย์เนี่ย มันจะอยู่ที่ตัว BG นะ เป็น BG หน้า home ตรงนี้เนาะเป็น BG เดี๋ยวอาจารย์ขอดู UX ตรงนี้ก่อนนะ home ของอาจารย์จะเป็น BG ตัวนี้นะคะ เป็น BG นะคะ ส่วนนี้ให้แสดงหน้านี้แหละ หน้านี้นะคะ BG ทีนี้ ดูดิสตรงนี้เราจะให้ไปแสดงผล นะคะ action เนี่ย เมื่อคลิกที่ ปุ่มเพิ่มประเภทผลงานแล้วจะให้ไปแสดงผลที่ไหนนะคะ คลิกเลือกนี่เลยนะคะ คลิกเลือกเราจะใช้ตัว go to another with view within this app ตัวนี้นะคะ ก็คือจะให้ไปแสดงผลข้อมูลในหน้า UX ที่อยู่ในแอปเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้นะ เลือกตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วตัว target ตัวนี้นะคะ คลิกเข้าไปใส่สูตรให้ นะคะ ใส่คำสั่ง target ตรงนี้ เราก็มาเลือกตรงdeep link นะคะ จะให้ลิงก์ไปที่ไหนนะคะ ในส่วนนี้ให้เลือกตัว link to view นะคะ ส่วนนี้นะ link to view กด insert ได้เลยนะคะ กด insert ปุ๊บ เสร็จแล้วตัว my app my app ตรงนี้จะเป็นชื่อของ view นะคะ ที่เราสร้างไว้ใน UX นะคะ ชื่อของ view ที่สร้างไว้ UX ชื่อของ view ของอาจารย์ที่เพิ่มประเภทผลงานอะรู้สึกว่าอาจารย์จะตั้งชื่อเพิ่มนะคะ เพิ่มประเภท ตัวนี้นะคะ เพิ่มประเภทนะคะ ถ้าพิมพ์มันก็ถ้ามีอยู่จะมีขึ้นเลย ตัวนี้จะเป็น view เนาะเพิ่มประเภทนะคะ ไปหน้าฟอร์มนี้หน้าฟอร์ม UX เสร็จแล้วตัวแอปแกลเลอรี่ตรงนี้จะเป็นชื่อของแอปเรานะคะ ชื่อเอาที่ตรงไหนดูที่ตัวลิงก์ตรงนี้นะคะ ส่วนนี้นะ จะมีapp name นะคะตรงเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยหลังเครื่องหมายเท่ากับ เลือกลากคลุมมาถึงเครื่องหมาย and ตรงนี้นะคะ ตัวนี้แหละคือชื่อแอปเรานะคะ Copy มา โอเค แล้วก็มาใส่แทนตรงนี้นะคะ แสดงว่าไอ้ตรงข้างหลังตรงนี้เป็นชื่อแอป ชื่อแอปตัวนี้เนาะ ชื่อแอป แล้วก็ไอ้ตัวเพิ่มประเภทเนี่ยเป็นชื่อวิวที่เราต้องการที่จะคลิกปุ่ม Action ปุ๊บ แล้วจะให้ไปแสดงที่หน้าวิวไหนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วโอเค กด save นะคะ จะปรากฏตรงนี้แล้วนะคะ อยู่ที่หน้าอาจารย์สั่งให้แสดงผลที่หน้า home ตรงนี้เนาะ หน้า home ตรงนี้มันก็จะแสดงชื่อมันจะเป็นชื่อของตัว Data Table ที่อยู่ใน Google Sheet อะบังเอิญอันนี้อาจารย์ตั้งชื่อไว้ BG นะคะก็จะเป็นหน้านี้ เสร็จแล้วไอคอนเราสามารถเปลี่ยนไอคอนได้นะ ตรง Display นะคะ เลือกไอคอนตรงนี้เพิ่มเนาะอาจารย์จะเอารูปเหมือนปากกาเขียนเกิดตัวนี้ก็ได้ edit ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบนี้แล้วก็กด save นะคะ กด save ได้หนึ่งปุ่มละตรงนี้นะอันนี้อาจารย์นี่มาละ ทีนี้เพิ่มผลงานบ้างนะคะ เพิ่มผลงาน เพิ่มผลงานก็เดี๋ยวคลิกย่อตรงนี้ก่อน อาจารย์ยังอยู่ที่ตัว behavior นะคะ คลิก new action นะคะ เพิ่มอีกปุ่มหนึ่งกด create a new action นะคะ เสร็จแล้วตั้งชื่อตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มผลงานเมื่อสักครู่เพิ่มประเภทแล้ว อันนี้เพิ่มผลงาน เพิ่มผลงานนะคะ เพิ่มผลงานจะให้ไปแสดงผล แสดงผลที่หน้าไหนนะคะ เราจะแสดงผลที่หน้า home หน้านี้นะคะ ก็คือตรงนี้มันจะให้เลือกชื่อของชีตแหละ หน้า home ตรงนี้เราดึงมาจากตัวชีตใน Google Sheet เนาะชื่อ BG อ่ะ ถ้าอยู่ที่เดียวกันนะ ชื่อ BG ตรงนี้ เสร็จแล้วตัวดูติดตรงนี้ก็คลิกเลือกลิงก์ เราจะเลือกgo to another view within this app นะคะ ก็คือลิงก์อยู่ในแอปเราเนี่ยแหละนะคะ ยังไม่ได้ออกข้างนอกตัว target นะคะ ก็คือจะไปที่ไหน แล้วก็เลือก deep link มาเลือกนี่เลย link to view ตัวนี้นะ insert เสร็จแล้วตรงนี้ในตัว my app ตรงนี้นะ อาจารย์จะให้ไปหน้าUX เพิ่มผลงานนี่คลิกเลือกเลยนะคะ แล้วก็ชื่อของแอปเราเราก็มาก๊อปตรงนี้นะตรงหลัง app name นะ จนถึงเครื่องหมาย and นะคะ copy มาโอเค ก็จะเป็นแบบนี้ save ตรงนี้ display เราก็เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนไอคอนได้ พอเสร็จแล้วก็กด save นะคะ กด save กด save ทำอีกสองปุ่มสองปุ่มคืออันนี้ประเภทแสดงประเภทผลงานกับแสดงผลงานทั้งหมดเนาะพอทำได้ปุ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะลบเคลียร์พวกเมนูตรงนี้ออกนะคะแล้วก็ new action นะ อาจารย์ยังอยู่ที่ตัว behavior นะคะ new ขึ้นมาอีก ตั้งชื่อ แสดง อันนี้เป็นแสดงแล้วกัน แสดงประเภทผลงาน แสดงไว้ที่ไหนไว้ที่ตัว BG นะคะหน้าหลัก BG แล้วก็ to this ก็คือลิงก์ไปที่go to another with view within this app ตัวนี้ แล้วก็ใส่ target ให้นะคะไปที่ deep link คลิกที่ตัว link to view นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ในวิวของเราที่โชว์ประเภทผลงานรู้สึกว่าอาจารย์ตั้งชื่อนี่ประเภทผลงานนี้เลยนะคะอันนี้ก็คืออันนี้นะคะประเภทผลงานแล้วก็ชื่อแอป copy ตรงนี้ ชื่อแอปจะเหมือนเดิมเลยปุ๊บโอเคกด save ได้แล้วนะคะได้แล้วก็จะเปลี่ยนแสดงอาจารย์โชว์ตัวนี้แล้วกันแสดงนะคะ แล้วก็กด save นะคะอีกปุ่มหนึ่งปุ่มก็ new action นะคะ create ตั้งชื่อ อันนี้แสดงผลงานทั้งหมด ผลงานทั้งหมดแสดงที่หน้าไหนหน้า BG นะคะ หน้าหลัก แล้วก็คลิกดู this ตรงนี้ก็จะไปที่ go to another with view within this app ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ deep link นะคะ link to view ตัวนี้โอเคตรงนี้เป็นชื่อ view ที่เราจะให้ไปแสดงผลที่หน้าไหน อันนี้ผลงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็พิมพ์ผลงานทั้งหมด โอเค เสร็จแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อโอเคเรียบร้อย แล้วก็เซฟนะคะ เปลี่ยนไอคอนหน่อย เซฟโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือได้ปุ่มพวกนี้แล้วนะคะ เวลาที่อาจารย์คลิกที่ปุ่มนี้เนาะปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้นะคะ เพิ่มประเภทเพิ่มผลงานนะคะ โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะทำปุ่มพวกนี้เราจะต้องทำหน้าวิวก่อนใช่ไหมทำหน้าวิวก่อนตรงนี้ตัว behavior คือปุ่ม เรามีอยู่สี่ปุ่มแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้อาจารย์กลับมาหน้า UX นะคะ หน้า UX หน้า Home ตรงนี้ถ้าเกิดว่าที่เราทำไว้นะ ของใครขึ้นเครื่องหมายแบบว่ารูปปากกาแบบเขียนได้นะ ต้องไปแก้ตรง Data ตรงนี้นะ Data ตัวนี้ที่เราสร้างว่าชื่อ BG ชื่อ table อ่ะ table เนาะถ้ามันขึ้นเขียนได้เนาะเราต้องปรับให้เป็น read only อย่างเดียวนะ ตรงนี้เป็นเหมือนหน้าหลักเรานะคะอ่ะโอเค ทีนี้ส่วนนี้การตั้งทำปุ่ม action เนี่ยคือมาจากวิวหน้าวิวตรงนี้แหละ ที่เราสร้างไว้เนี่ยนะคะ หน้าวิวต่างๆพวกนี้นะคะ ตอนนี้อาจารย์มีปุ่มหน้าหลักตรงนี้แล้วนะคะอาจารย์จะซ่อนตัวนี้เพิ่มประเภทกับเพิ่มผลงานจะไม่มีละนะคะ แต่จะเอา home มาอยู่ตรงนี้แทนนะคะเดี๋ยวดู home ก่อน home นะ ตรง home นี้ตัวนี้นะคะ ก็ให้ไปอยู่เมนูคลิกที่ position ตรงนี้ ให้ไปอยู่เมนูปุ๊บมาคลิกดู home จะมาอยู่หน้าเมนูแล้วนะ แต่ส่วนเพิ่มประเภทกับเพิ่มผลงานอาจารย์จะเอาออกนะคะ เอาออกอาจารย์อยู่ที่ UX นะ เพิ่มประเภทผลงาน นี่นะคะ เอาออกก็คือใช้ reference ก็คือซ่อนไว้ไม่เห็นนั่นเองนะคะ ซ่อนไว้ reference ซ่อนไว้ save ซ่อนแล้ว นะคะเหลืออีกเพิ่มผลงานอาจารย์ก็จะซ่อนนะคะ เพิ่มผลงานก็จะซ่อนไว้เหมือนกัน เมนูนะเมนูเพิ่มผลงานก็ซ่อนก็ reference นะคะ ปุ๊บ ทีนี้ส่วนเมนูวิวตัวนี้ก็จะเหลือแค่ home อันเดียวนะคะ reference ก็ตอนนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ reference ก็จะมีอันเนี้ยเพิ่มผลงานนะคะ เพิ่มประเภทเนาะ พวกdetail อะไรก็จะติดมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีแค่อันนี้อันเดียว ข้างล่างจะไม่มีละ ทีนี้ประเภทผลงานกับผลงานทั้งหมดนะคะ ที่โชว์อยู่ที่เมนูอาจารย์ก็จะซ่อนเหมือนกันเพราะมีข้างบนแล้วนะคะ ก็จะซ่อนนะคะ ตรงนี้อยู่ตรงไหน ตรงนี้จะอยู่ primary view primary view ก็คือจะส่วนที่อยู่เมนูข้างล่างตรงนี้นะคะ อันนี้เรามีปุ่มข้างบนแล้ว อาจารย์จะซ่อนไว้ข้างล่างซ่อนให้มันหายไป เพราะว่าจะคลิกจากปุ่มนี้แทนนะคะ การซ่อนก็คือคลิกไปที่ view นั้นนะคะ แล้วก็ไปคลิก reference ตรงนี้ค่ะ คือการซ่อนนะคะ ปุ๊บ ซ่อนหายไปแล้ว คลิก home เนี่ยจะหายไปแล้วนะคะ อีกอันหนึ่ง ทีนี้ผลงานทั้งหมดอาจารย์ก็ซ่อนเหมือนกันก็ reference save โอเค ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าแอปของเราพอเราเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นหน้า home หน้านี้เลยนะคะ แล้วก็คลิกปุ่มไปนะคะ ทีนี้เวลา run แอปอยากให้แสดงผลหน้า home ให้เช็คก่อนนะอยู่ที่ UX นะคะ มาที่ Option นะคะ ตรงนี้ตรง Start View ตรงนี้เราต้องคลิกให้มันแสดงผลหน้า home เป็นหน้าหลักเนาะจะได้เห็นปุ่มAction ของเราตรงนี้ว่าให้เข้าไปยังหน้าอื่นตามนี้นะคะ โอเคนะ ทีนี้ในส่วนของการคลิกปุ่มพวกนี้ค่ะ ก็คือมันก็สามารถใช้วิวตัวอื่นได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่อาจารย์ทำ behavior ตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราใส่ action name แล้วเนาะ ตรง record ที่เราจะให้แสดงผลปุ่มเนี้ยที่หน้าไหนอ่ะ มันก็จะมีให้เลือกว่าจะให้ไปแสดงที่อันไหนนั่นเองนะคะ พออาจารย์คลิกทีนี้ตรงนี้เหลือแค่ home เนาะพอคลิกอยากเพิ่มข้อมูลประเภทผลงานก็คลิกมาที่นี่เพิ่มได้ แก้ไขได้ หรือลบได้เนาะ ต้องการเพิ่มผลงานก็คลิกมานี่ สามารถเพิ่มผลงานได้นะคะเดี๋ยวนะ อยากดูข้อมูลผลงานแสดงตามประเภท ก็สามารถดูคลิกเข้ามาก็ดูข้อมูลได้เหมือนเดิม ออกแบบแบนเนอร์ก็จะมีอะไรบ้าง แสดงผลงานทั้งหมด ก็จะดูได้นะคะ ในส่วนการค้นหา ค้นหาข้อมูลสามารถใช้รูปนี้ได้เลยนะ ค้นหาสมมุติว่าอาจารย์บอกว่าวาด ภาพวาดวาดก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค้นหาจากรหัสก็ได้จาก keyword ที่อยู่ใน field ชื่ออะไรพวกนี้ก็ได้นะ เหมือน AI นะคะก็จะ search มานะคะที่มีคำว่า AI นี้อยู่ในข้อความนะคะตรงนั้นเดี๋ยวให้ดูตรงค้นหาตรงนี้นิดนึง เวลาในตัว table data table น่ะจะสามารถค้นหาจากอะไรได้บ้างเนี่ย จะดูจากตัว data นะคะ คอลัมน์ สมมุติว่า portfolio นะคะ แต่ละ field จะค้นหาจาก field ไหนได้บ้างเนี่ย ก็จะมีข้างหลังตรงนี้นะคำว่า search อ่ะ ถ้าเราติ๊ก ถูกไว้คือสามารถค้นหาข้อมูลใน field นี้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันการค้นหาก็จะมีให้อยู่แล้ว เดี๋ยวนะ โอเค ลองไปทำดูนะคะถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าอาจารย์จะมาทำตัวลิงก์แอปเข้าด้วยกันหรือลิงก์แอปออกนอกข้างนอกให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็น action ของปุ่ม behavior เนาะ ลองไปปรับใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ